รถมาส่งของแล้วนะ
เลยน้ำตัดด้วย
โอ้ซันไทย
พอพอพอ พอจ้า
จะมุง มุง มุงซันไทยวันนี้ให้เสร็จทีเดียวเลยเนี่ยซันไทยก็มาส่งแล้ว เดี๋ยวก็ช่างเขาก็จะ มุงหลังคาให้เสร็จเรียบร้อยเลยท่านผู้ชมโอ้รวดเร็วจังเลย รวดเร็วแท้เลยช่างสร้างยุ้งข้าวนะครับ ดูสิ รวดเร็วไวทันใจจริงๆ ตอนนี้เป็นโครงเรียบร้อยแล้วล่ะ เดี๋ยวค่ำวันนี้แหละจะมุงมุง ให้เสร็จสิ้นทุกอย่าง ก็ไม่ไม่ยุ่งยากซับซ้อนเท่าไหร่นะครับช่างฝีมือระดับ เขาก็จะทำไว สร้างไว รวดเร็วทันใจ เยี่ยมจริงๆนะซันไทยสวยงาม บริการรับส่งถึงที่หมายปลายทางเรียบร้อยทีเดียว เดี๋ยวนี้การบริการรับส่งก็ ไม่ช้า ส่งรวดเร็ววันต่อวัน สั่งเช้าได้ สายสายสั่งสายได้บ่ายบ่ายได้ค่ำ แล้วแต่ร้านเข้าบริการ ถึงที่ทีเดียวการรับส่งก็ถึงที่หมายปลายทางอย่างว่องไวรวดเร็ว ถึงที่ สุดยอดจริงๆเยี่ยมเยี่ยมจะเอาขนาดไหนแบบไหนสั้นยาวก็วัด แล้วก็สั่งเดี๋ยวนี้รวดเร็วการส่งของส่งสินค้าก็ว่องไวนะครับ เนี่ยแป๊บเดียวก็ส่งเรียบร้อยลงเสร็จสิ้น เซ็น ก็ต้องเซ็นรับสินค้านะครับเจ้าของ ก็จะต้องเซ็นรับให้เรียบร้อยได้ชำระสตังค์ ก็จะกลับแล้วล่ะจ่ายตังค์ชำระเงินสดก็จะกลับไป
ผัดมีโมให้
นี่
โอ้พันมีเลย
ครับไปจะผัดมีโมนะ
มีปลาด้วยปลาปิ้งปลาย่าง อืม
โอ้ไปจะเริ่มตามเพลาเลย
ที่บุญเลยที่ไปจำร้อย
อ๋อ ไม่ต้อง
ใจโชคละ พอใจเด้อแสดงครับ พอใจสลิงขาดเลย
ถ้าเลือกเติมมันมายอดเด็กลูกไว้ช่วยเอาไว้เจ๊
สร้างแบบรวดเร็วทันใจ อันนี้ใช้ไฟโซลาร์เซลล์นะ เวลาเลื่อยเวลาเจาะเวลาตัดไม้ไม่ได้ใช้ไฟฟ้านะครับ ถ้ามีไฟโซลาร์เซลล์ช่วย ใช้ไฟจากพลังงานแสงอาทิตย์ก็ดีเหมือนกันรวดเร็ว แต่บางทีมันก็สะดุดบ้างเป็นบางช่วง ถ้ากรณีไฟมันไม่เพียงพอ เช่นไฟฟ้า แสงอาทิตย์อ่อนบ้าง ไฟก็จะหมดเร็ว ถ้าแสงอาทิตย์แรงเต็ม ก็จะใช้อย่างสมบูรณ์แบบทีเดียว ถือว่าหนาทีเดียว สันไทย เดี๋ยวนี้เขา ทำได้ความหนาของ สันไทย ต้องใช้ตัวนั้นนะยึด เยี่ยมจริงๆอ๋อ อ๋อขั้นตอนเขาต้องใช้ตัวนั้นนะขันยึด รัดให้มันแน่น พอต้องรัดยึดให้มันแน่น
มันจริงกล้องหน้าเลย
อ๋อ
มุมจริงมุม
เลยให้สนิท อ๋อต้องจ่ายเงินสด
ได้จะชงกระเป๋ามันจะมา
อืมใช้ไฟโซลาร์เซลล์ ใช้ไม้ล้วนๆเลยยกเว้น ตอนที่เข้ามุงใช้สันไทย นี่กุฎระหารสิมฝั่งนี้ น้ำก็ยังคงอยู่ รอบล้อมรอบ เยอะทีเดียว ชำระสตางค์เรียบร้อยโอ้โหจ่ายเงินสดๆ อืมช่างก็ตีแบ่งหน้าที่กันเป็นสัดเป็นส่วน โอ้เยี่ยมจริงๆเลย เนี่ยวิธีการเทคนิคการช่างนะครับ
เนี่ย
แต่ละคนแต่ละท่านแต่ละหน้าที่ก็ต้องแบ่งหน้าที่กันทำอย่างสมบูรณ์แบบทีเดียวโหสุดยอดจริงๆ
นี่ยกม้อยมาขาย อากินอะไรแจ้งอ่ะ โอ้
ต้องแต่งให้ได้ ให้ได้มุมได้ฉากถึงจะตีประกบเข้าไปนะครับ
จีน่าไรนะ
ออกแล้ว อืม
แค่นี้รู้หรือเปล่า
เรียบร้อย ปีนสูงเลยไปวัดไปเตรียมไว้ อืม เยี่ยมจริงๆ
ไม่ดัง เฮ้ย
นอนหัวนาเด้อสิเนี่ย
เฮ้ย
กัดข้างนอกเนาะ
เป็นอยากลืม เอาไว้ดูลืม
ไปไปใส่ไม้จากบ้านมา โอ้
ระวังแต่กระกระปิ้งลอยกี่โชว์ความเงียบจีเด้อ
โอ้ จะวัด
ใจกินเพื่อการกิน
ตีสันไทยเตรียม
นะครับ
ระดับเพื่อที่จะมุง
โอ้สนเลยนี่ดู
ปีนไปสูงมากเลยช่างท่านผู้ชมโห
ครั้งที่สี่
นู่นบนสูงนู่นเลย โอ้ อืม
งัดออก ตัดให้มันตรงตรงก่อน
โอ้งัด
อย่าให้มันระเงาะ
เยี่ยมเลย
ครั้งนี้ต้องทะลุ
ปีนไปแล้วเดี๋ยวจะไปมุง
รายเลยกูลงมา
ไม่แล้ว เปียด เนี่ยเราไปแล้วเปียด ก็จากมาใหญ่นู่น
เริ่มแล้วท่านผู้ชมเริ่มมุงแล้ว
เออ เอ้ย
ใช้สันไทยมุง
นี่มัน
ไซส์ยาวกว่า
ได้มองกันไทยยืนเก่งมารวยยืนรวยรวยมารวย
แล้วจากก็ทวินเหรอ จากก็ทวิน
นะเริ่มแล้วล่ะ แผ่นแรก อืม
อะไร ตาเอากัดเรื่องโย
คนนี้เฮ้ยว่ามากระดาษพอจีเฮ้ย
มาที่ มาที่
เก็บเชื่อวานเจริญ
ต้องวัดให้ได้ระดับ
นะฮะนั่นดี
โอ้ย
ติด ที่ดำเยอะดีเลยที่ที่ มาไม่จ้าด้าน จ้าด้าน ฮะ
เริ่มแล้วนะ
โจหายตัวมือจะเพี้ยน
ที่ใจที่เก้าเจริญนะ เรียกเราช่อง แล้วยกยกทำกลานะ
เว้ยตายลูกตุ้ย
ก้อยกระเสียไตรอังซี
ที่อยากลูกร้อนเนี่ย จบ เดี๋ยวจะปัดตัวนี้ให้ บุกไงจัง
เรียบเรียบยาวเอ้ย รักเรียบเรียบไปไหน
แก้ไขผู้ชม ไม่ได้ระดับต้องแก้ไขใหม่ ต้องแก้ไขให้มันได้สัดได้ส่วนได้มาตรฐาน เดี๋ยวเวลามุงไปแล้วมันก็จะ ไม่ได้ สัดส่วนที่เหมาะสมต้องแก้ไขนะครับ โอเคผู้ชมน่าจะสมมาพระควร งามมากเลย โอ้ เทียบผู้ชมมันจะสมมาพระควรแก่เวลา เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับ สวัสดีครับ
ตู้ผู้ชี้เฮ้ยเงินตา
อันนี้จ้าประตูใช่ประตูอ๋อประตู อืม บนนะผู้ชม มุงสันไทย ช่างต้องปีนต้องไปในชั้นที่สูงที่สุด บนหลังคานะครับ เนี่ยอยู่มุมสูง ด้านล่างก็แบ่งหน้า แต่ละแผนกกันนะครับอันนี้สันไทยก็ส่งมาทยอยส่งมาทีละแผ่นละแผ่น เพื่อที่จะ มุงให้เสร็จภายในวันนี้ มีวิธีพิถันอย่างยิ่งทีเดียวช่างการมุงสังกะสีหรือสันไทย อยู่ด้านบนนะครับ
อ่าจีนสังสี บ้านอะไรกี่ท่า อันร้อยท่านใจท่าน
<laughs>
นี่ยกคะแนนเฮ้ยเงี้ยบาทเด้อไอ้
ไกลไหมลูกอันตรายนะเนี่ย
โน่ให้อย่าโหดยาก
เอาไงดี
เอ้ยโหดบุพี่น้องโหดอ่อนนี่
โหดยาไอ้
ต้องรับ
เงี้ยก็โหด
โอเค
เรา เฮ้ยอันนี้นั่งเลย
โอเคผู้ชมให้ช่างเข้าทำงานเราก็ถ่ายเก็บภาพบรรยากาศให้ผู้ชมได้ชมขั้นตอนการ มุงสันไทยพอสังเขปนะครับเนาะ
มาพอคะแนนเฮ้ย
กดภาพบรรยากาศไว้แต่เพียงนี้กันแล้วกันดูด้านบนโหวิวทิวทัศน์สวยงามทีเดียวดูสิ
เฮ้ย
ถ่ายจากด้านบนลงไปนะครับ
ต้องไปอย่างนี้มาเป็นมือตัว
โอเค